สวัสดีครับนักเรียน วันนี้ ครับจะเป็นการเขียนหลังจากที่เราทำท้องฟ้าแล้วภูเขาระยะไกลนะครับแล้วต้นไม้ไกลนะครับสีกลุ่มนี้จะอยู่ในโทนอมฟ้าอมเขียวนะครับจะอยู่ในโทนนี้ฉะนั้นด้านหน้า ต้นไม้ที่จะสอนวันนี้ก็คือมันจะเป็นต้นไม้ด้านหน้า นะครับที่เราจะต้องทำก้านก่อนนะครับส่วนก้านก็จะออกอมฟ้าอมเขียวนะครับแล้วก็จะมีสีมนๆอาจจะใช้สีน้ำเงินใส่แดงนิดนึงนะครับเพื่อให้มันออกม่วงนิดนึงนะครับแล้วก็ใส่ฟ้าเข้าไปเพื่อไม่ให้ลำต้นเขา ชัดเกินไปนะครับอย่างเงี้ยล่างอย่างเงี้ยเห็นไหมฮะจะออกโทนน้ำเงินนะครับออกโทนน้ำเงินอันนี้คือต้นไม้ที่ อยู่ในโทนอยู่ในกลุ่มของ เริ่มที่จะใกล้เข้ามาอีกนิดนึงนะครับอันนี้คือต้นไม้ไกลนะครับอันนี้คือกิ่งไม้ที่อยู่ใกล้เข้ามาอีกนิดนึงนะครับเห็นไหมอีกนิดนึงฮะ นะครับมีต้นไหนบ้างแล้วก็ใส่เข้าไปนะครับนะ อันนี้คือใส่เข้าไปนะครับเวลา ทำต้นไม้พวกนี้ก็จะเป็นลำต้นใหญ่ๆนะครับแล้วก็กิ่งก้านก็จะเล็กลงนะครับเล็กลง นะครับแล้วก็ทำ นะครับเห็นไหมเป็นต้น มีสูงมีต่ำเห็นไหมมีต้นนี้ด้วยนะใส่เข้าไป นะครับ อมฟ้านะครับอย่าให้มันชัดเจนมากเห็นไหมต้นไม้ก็ยังไม่ถึงกับเข้มมากนะครับก็ยังมีอมฟ้า สีต่างๆอยู่เห็นไหมเข้ามาอย่างเงี้ย ขึ้นมานะครับพยายามใส่กิ่งก้านเราจะได้รู้ว่าต้นไม้มีตรงไหนบ้างนะครับ ใส่เข้าไปเห็นไหม ต้นไม้นี่นี่เล็กลงเห็นไหมต้นไม้ขึ้นอยู่ตามภูเขาอ่ามันก็จะค่อยๆเอียงลง นะครับเห็นไหม นะครับค่อยๆใส่เข้าไปนะครับ ต้นไม้เล็กต้นไม้ใหญ่เนี่ยใส่เข้าไป นะครับ มีชัดขึ้นมา ใส่เข้าไปก่อนนะครับเพื่อให้ ให้รู้ทิศทางของ ใบที่เราจะใส่นะครับใบที่เราจะใส่ นะครับนี่ฮะใส่ไปก่อนกิ่งก้าน อันนี้ก่อนที่จะ กระทุ้งเป็นใบนะฮะเป็นต้นไม้เป็นพุ่มไม้เป็นอะไรต่างๆนะครับเราควรจะมีต้นลำต้นก่อนนะครับเราจะได้รู้หลักว่า เราจะ มีต้นไม้ไม้ใบไม้อะไรต่างๆอยู่ในสวนนั้นบ้างนะครับ นะครับอันนี้คือขั้นตอนแรกนะครับที่เราจะต้อง เริ่มจากลำต้นของต้นไม้ไปก่อนนะครับ เมื่อเราร่างภาพ เป็นลำต้นของกิ่งของต้นไม้ที่อยู่ตามชายเขานะครับมันจะเอ็นนะครับต้นนี้ต้นใหญ่เล็กลงเล็กลงเล็กลงนะครับมันจะโน้มตามภูเขานะครับต่อไปก็คือการกระทุ้งนะครับกระทุ้งนี่เราใช้กูกันที่ มีเขาเรียกว่า ที่เก่าหรือว่าแตกหรือว่าเราตับปรับแต่งเองนะครับขึ้นอยู่กับว่าเราจะใช้แบบไหนแนวไหนนะครับ นะครับพู่กันทำแบบ พู่กันเก่าที่มันพังแล้วอย่างนี้ก็ใช้ได้นะครับหรือที่มัน ด้ามที่มันไอ้ปลายที่มันแตกไปอย่างนี้นะครับได้หมดนะครับอย่างเงี้ย นะครับพู่กันที่มันแตกเห็นไหมฮะ ที่มันจะใช้ไม่ได้เราก็นำมาใช้ในการกระทุ้ง นะครับมีทั้งใหญ่กลางเล็กเห็นไหมฮะ พยายามเก็บพู่กันไว้นะครับเอาไว้กระทุ้ง กิ่งไอ้พุ่มไม้อะไรต่างๆนะครับเวลากระทุ้งต้นไม้นะครับเราเริ่มจาก สีเข้มก่อนนะครับ เราเริ่มจากสีเข้มก่อนนะครับ สีเข้มนะครับ ก็คือส่วนที่ สีเข้มนะครับก็คือส่วนที่เป็นโทนเขียว อมฟ้า อมเหลืองบ้างอะไรต่างๆนะครับที่มันใกล้เคียง ที่มันจะอยู่เป็นระยะไกลนะครับผสมสีนะครับ อาจจะใช้ การกระทุ้งนะครับการกระทุ้งนะครับอย่างเงี้ย นะครับกระทุ้งเตรียมสีไว้นะครับผสมดูที่ว่าสีไหนควรจะ เพิ่มเติมนะครับใส่ดำนิดนึงนะครับให้มันมนแล้วก็ใส่ฟ้านะครับใส่ฟ้าเข้าไปนะครับแล้วก็ลองดูนะครับเมื่อเราทำเสร็จปั๊บลองเทสดูนะครับว่า ไอ้ตัวไหนที่มันใกล้เคียงนะครับมันได้ ความรู้สึกของต้นไม้ที่อยู่อยู่ระยะไกลมากน้อยแค่ไหนนะครับเรากระทุ้งดูก่อนนะครับอันนี้พู่กัน ที่มันแตกแล้วนะครับที่มันอันนี้เห็นไหมพู่กันบางอันก็ออกมา ไม่ค่อยเหมือนพุ่มไม้เราก็หมุนเอานะครับใช้การหมุนหมุนนะครับหมุนหมุนหมุนเพื่อเพื่อที่จะให้ ระยะของ พุ่มไม้มันมันแตกออกมาไกลๆเห็นไหมครับค่อยๆ ดูเอานะครับว่า ไอ้ตัวนี้เหมือนหรือยังเนี่ยถ้าไม่เหมือนเราก็พยายาม เคาะๆแล้วก็หมุนพู่กันเพื่อหามุมองศาที่มันใกล้เคียงกับต้นไม้มากที่สุดนะครับเห็นไหม นะครับค่อยๆค่อยๆหานะครับ เห็นไหม อันนี้คือสีที่เข้มนะครับเราจะลงสีเข้มก่อนนะครับสีเข้ม นะครับสีเข้มนะครับเห็นไหม พุ่มไม้กลุ่มนี้เห็นไหม ต่อไปพุ่มนี้ เห็นไหม ตรงไหนไม่เหมือนเราก็ค่อยๆแตะใช้ปลายพู่กันฮะแตะให้มันเป็นฝอยๆให้มันเล็กลงนะครับ พยายามหา action ของ พู่กันตัวนี้มาก ให้มันเหมือนต้นไม้มากที่สุด ถ้าตรงออกมามันเป็นอย่างนี้ถ้าเอียงล่ะจะออกมาเป็นแนวไหนเราหามุมหามุมเห็นไหมหามุมของต้นไม้ กิ่งไม้ครับหาหามุมเขา เพื่อที่จะให้ เหมือน พุ่มไม้จริงนะครับเห็นไหมนี่คือการฝึกนะครับฝึกหา ฉะนั้นเวลาเรากระทุ้งหรือว่าทำภาพเราต้องเขียนบ่อยๆนะครับเราจะได้รู้ว่า เอาเวลาเราจะทำพุ่มไม้อะไรต่างๆเนี่ยเราสามารถที่จะกำหนดได้ว่าพู่กันตัวนี้มันจะได้ประมาณนี้นะเราต้องบิดไปอะไรเงี้ยเราจะรู้ รู้ในตัวของอุปกรณ์ที่เราใช้นะครับคือไอ้ตัวพู่กันตัวนี้ว่าเวลาใช้เราต้องทำยังไงนะครับเราจะได้เกิดความเคยชินกับพู่กัน ส่วนนี้นะครับอันนี้เราก็กระทุ้งไปนะครับไปปลายแล้วก็ดูว่าเหมือนต้นไม้ที่มันผิวๆไกลๆไหมอะไรเงี้ย เนี่ยให้มันเหมือนมากที่สุด นะครับอันนี้คือพุ่มไม้ที่อยู่ระยะ ไกล นะครับ ไกลเข้ามาอีกนะครับแล้วก็ลงสีเข้มก่อนสีเข้มก็คือสีที่มันอยู่ในโทนเขียวอมฟ้าอมดำอมน้ำเงิน อมแดงพวกนี้อยู่ในโทนนี้นะครับแต่ส่วนใหญ่จะ ส่วนน้ำหนักส่วนใหญ่มันจะออกอมฟ้า นะครับนะเขียวอมฟ้าหน่อยนะครับเพื่อให้มันกลมกลืนกับบรรยากาศที่มันอยู่เห็นไหมเหลืองอมฟ้าเขียวเขียวอมฟ้าหน่อยแล้วก็ตัวนี้เริ่มมีดำนิดนึงหรือมีแดงผสมไปนิดนึงนะครับแต่อยู่ในโทนที่ไม่เข้มมากนะครับไม่เข้มมากนะครับ เราก็ทำ ไล่ๆไปเป็นพุ่มตามแบบหรือว่าตามที่เราคิดว่าน่าจะเป็นพุ่มแบบนี้แบบนี้แบบนี้ใส่เข้าไปจนครบ นะครับใส่ไปอย่างนี้จนครบแล้วเราค่อยมาแตะแสง ต้นต้นไม้ที่มันโดนแสงสว่างขึ้นมาอีกนะครับแล้วก็คือผสมสีให้มันอ่อนขึ้นมาอีกแล้วก็แตะนะฮะ อ่อนๆมาเรื่อยๆนะครับ นะครับแต่ว่าไม่ไม่ถึงกับอ่อนมากเพราะว่ามันอยู่ระยะไกลยังไงมันก็อยู่ในโทนอมฟ้าอมน้ำเงินอมดำอมเทาอะไรอยู่ นะครับอันนี้เราใส่อย่างนี้จนครบหมดก่อนนะครับ ครับผมเมื่อเรา กระทุ้ง ตรงปลายเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็สร้าง ลงสีนะครับในส่วนที่ เป็นต้นไม้ระยะ ใกล้เข้ามานิดนึงนะครับก็คือยังเป็นเขียวอมฟ้าอะไรอยู่นะครับลงไปก่อนแล้วก็ จากนั้นก็ใช้ อุกันตัด เป็นกิ่งก้านต้นไม้ให้มันใหญ่ขึ้นให้มันชัดขึ้นนะครับ นะฮะมีหลายๆต้นเพิ่มเติมเข้าไปนะครับ นะครับเพิ่มเติมเข้าไปนะครับ เมื่อได้เรียบร้อยแล้วต่อไปก็คือการกระทุ้งนะครับโดยการใช้สีเขียว สีน้ำเงินแล้วก็อมฟ้านะครับใส่เหลืองเข้าไปหน่อยนะครับ ใส่ดำเข้าไปนิดนึงนะครับมีหม่นๆเพื่อเบรกสีนะครับอย่าลืมนะครับเอาฟ้ามาผสมทุกครั้งไปนะครับเพื่อให้สีอยู่ในโทนของ บรรยากาศไกลๆนะครับเช่นต้นไม้ตัวนี้เห็นไหมฮะ แล้วก็เพิ่มน้ำเงิน เพิ่มฟ้าเข้าไปอีกนะครับกระทุ้งเข้าไปนะครับเพื่อให้เกิดน้ำหนักอมฟ้าอมเขียวนะครับให้เข้าไป ต้นไม้ก็จะใกล้เข้ามาอีกเห็นไหม สีก็จะเข้มขึ้นอีกนิดนึงเห็นไหม เข้มขึ้นอีกนิดนึงนะครับอันนี้เราไล่ไปก่อน นะครับเป็นพุ่มว่าต้นไม้ตัวนี้มีพุ่มยังไงนะครับโดยการใช้ คู่กันเบอร์เล็กลงนะครับโดยการกระทุ้ง เพื่อให้ได้ใบไม้ที่ ชัดเจนและ ละเอียดขึ้น เห็นไหมครับ ใส่ฟ้าเข้าไปผสมเข้าไปหน่อยนะครับ เนี่ยผสมฟ้าเข้าไปนะครับให้เบลอๆบ้างชัดบ้าง นะครับ นะครับอย่าลืมนะครับสะบัด การกระทุ้งให้มุม ออกทางซ้ายทางขวาเพื่อให้ใกล้เคียงกับใบไม้มากที่สุดนะครับ ถ้าเรากระทุ้งไปแล้วไม่เหมือนเราต้องเปลี่ยนมุมนะครับหมุนหมุนหมุนคู่กันใหม่นะครับเพื่อให้มันใกล้เคียงกับ พุ่มไม้ให้ได้นะครับนะฝึกทำบ่อยๆนะครับนะครับเหมือนกับเราฝึกทำค่อยๆกระทุ้งไปฝึกไปการกระทุ้งนะครับ นะครับ เมื่อเราก็ฝึกในช่วงนี้ฝึกการกระทุ้งเรียบร้อยแล้วต่อไป เวลาเราจะเก็บรายละเอียดต้นไม้การกระทุ้งนี้ก็จะเริ่มคล่องมือนะครับนักเรียนก็จะเกิดความคล่องขึ้นนะครับฉะนั้นการกระทุ้งก็สามารถที่จะหัน หามุมที่เป็น เหมือนพุ่มกิ่งไอ้พุ่มไม้ได้มากกว่ากว่าเดิมนะครับเห็นไหม ค่อยๆกระทุ้งไปนะครับบางส่วนก็ต้องปล่อยให้เป็นบรรยากาศเห็นไหมบรรยากาศที่มันเล็ดลอดเข้ามาจากภูเขาด้านหลังนะครับพุ่มไม้ด้านหลังเห็นไหมครับ เราก็อาจจะปล่อยบ้างนะครับแล้วก็กระทุ้งบ้างเนี่ยกระทุ้งช่วงอย่างเงี้ยกระทุ้งได้บ้างอย่างเงี้ยบางส่วนก็ต้องปล่อยให้เป็นบรรยากาศของ มองทะลุเข้าไปเห็นต้นไม้ไกลๆนะครับเห็นแสงไกลๆเห็นไหมฮะตรงนี้นะครับมีสีเขียวอ่อนๆนะครับเขียวอ่อนๆเขียวอมฟ้าแบบอ่อนอย่างนี้ตรงนี้ก็จะเข้มนะครับมันก็จะให้ความรู้สึกว่ามันมีอากาศ เล็ดลอดอยู่บนไอ้บน ภูเขาตรงนี้มี บรรยากาศไกลๆออกไปนะครับ ตรงนี้เราก็จะกระทุ้งไปเรื่อยๆนะครับเพื่อที่จะหาต้นไม้อันนี้อมฟ้าเห็นไหมฮะอันนี้อมน้ำเงินมากขึ้นนะครับเข้มขึ้นนิดนึง นะครับต้นไม้เขาก็จะอยู่ใกล้เข้ามาอีก อมฟ้าอมเหลืองอย่างเงี้ย นะฮะ กระทุ้งเข้ามาเข้มเข้ามานิดนึงนะครับถ้าเข้มมากมันจะกระโดดแล้วก็ ผสมฟ้าเข้าไปอีกนิดนึงนะครับเพื่อไม่ให้น้ำหนักเขาเข้มมากนะครับมีเข้มบ้างอ่อนบ้าง นะครับใส่เข้าไปเห็นไหมต้นไม้ก็จะมีเข้มบ้างอ่อนบ้าง นะครับ กระทุ้ง เข้าไป นะครับกิ่งไม้ก็ยังเห็นหลงเหลืออยู่ที่เราล่างไว้เห็นไหมฮะ ที่เราขีดไว้พวกกิ่งไม้ต่างๆก็ยังมีอยู่นะครับ นะฮะเราก็กระทุ้งเข้าไป นะครับบางส่วนที่เรากระทุ้งครั้งแรกอมฟ้าส่วนนี้เห็นไหมมันดูดูไกลๆเราก็ไม่ต้องไปทุ้งกระทุ้งเขานะครับเราก็กระทุ้งในกลุ่มนี้เข้ามาอีกนะครับ บางอย่างที่พุ่มไม้ตัวนี้มันสูงเราอาจจะเลยขึ้นไปอีกก็ได้ก็ยังได้นะ เลยขึ้นไปข้างบนก็ได้นะฮะ เพื่อให้มี กลุ่มไม้ไกลกลุ่มไม้ใกล้บังกันเห็นไหมกลุ่มไม้ใกล้บังกลุ่มไม้ไกลเห็นไหม นึกถึงว่าความเป็นธรรมชาติให้มากนะครับว่า ต้นไม้มันตัวไหนอยู่หน้าอยู่หลังอะไรต่างๆนะครับเราก็กระทุ้งเข้าไป นะครับต้นไม้ก็จะเริ่มมีมิติมีใกล้มีไกลอย่างเงี้ย อมฟ้า นะครับเข้มบ้างอมฟ้าบ้างอย่างเงี้ย ดังนั้นก่อนที่นักเรียนจะ ลงไปในรูปภาพพวกนี้ ควรจะฝึกการกระทุ้ง ฝึกตามตัวอย่างของต้นไม้ มีแสงมีเงา มีอะไรต่างๆก่อนนะครับให้มีพื้นฐานในการกระทุ้งก่อน แล้วเราค่อยไปลงรูปภาพ นะครับ มันก็จะทำให้รูปภาพของเราเกิดความแม่นมากขึ้นแล้วก็เหมือนมากขึ้น นะครับ นะครับนี่คือพุ่มไม้ที่อยู่ไกลนะครับถ้ามีแสงเราก็สามารถที่จะเพิ่ม ฟ้าอมเหลืองบ้างอะไรบ้างนะฮะมีแสงนิดหน่อยตรงนี้ ค่อยๆใส่เห็นไหมเป็นต้นไม้ระยะไกล นะ แสงนิดนึงนะครับตรงนี้มีไหมมีนิดนึงอย่างเงี้ย เราก็สามารถที่จะ เน้นให้มันสว่างขึ้นมานิดนึงแต่อยู่ในโทนของอมฟ้าอมเขียวเห็นไหมฮะ ก็ยังสียังไม่ถึงกับชัดเจนมาก ก็ยังอยู่ในในกลุ่มโทนของพุ่มไม้ที่อยู่ระยะไกลอยู่เห็นไหมฮะ ไม่ต่างออกมามากเห็นไหมฮะ ไม่กระโดดสีก็เรียกว่าสีไม่กระโดด ก็ยังอยู่ในโทนของพุ่มไม้ระยะ ไกลอยู่ นะครับ เนี่ยมีแสงนิดนึงตรงนี้ ก็ใส่เข้าไป เพิ่มในส่วนที่ น่าจะแสงเข้าด้านนี้นะครับนิดหน่อยแล้วก็ใส่ นะ ครับ ก็ค่อยๆฝึกนะครับ